สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอิงอีกครั้งนะคะ ที่นี่ Better Story Podcast นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ทุกคนยังอยู่ในช่วงของ BrowseBook ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วช่วงนี้อิงอ่านหนังสือค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้อัปเดต podcast นะคะ เพราะว่าอิงพยายามที่จะปั่น Reading Challenge ของตัวเองนะคะ ให้ครบนะคะ ตามที่ตั้งใจไว้ก็คือ ยี่สิบห้า เล่มต่อปีของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ก็มาลุ้นกันว่าอิงจะทำครบไหมนะคะ แล้วก็จะมาอัดพอดแคสต์เล่าให้ฟังนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ หนังสือที่อิงจะมารีวิวนะคะ ได้รับความนิยมมากมาย แล้วก็เป็นหนังสือใหม่ที่เพิ่งได้รับการแปลมาจากสำนักพิมพ์ Being ด้วยค่ะ เป็นเล่มที่เรียกว่าค่อนข้างติด bestseller เลยทีเดียวนะคะ ชื่อหนังสือว่า The Why Cafe ค่ะ คาเฟ่สำหรับคนหลงทางนะคะ ผู้เขียนชื่อว่าจอห์น สเตรเลกี้ค่ะ สำหรับเล่มนี้นะคะ ก็คืออิงสั่งออนไลน์มานะคะ เนื่องจากว่าตกเป็นทาสการตลาดโดยแท้จริงนะคะ <laughs> คืออะไรที่เขาโปรโมทว่าดีเนี่ยก็กดกดสั่งมานะคะ คือจะบอกว่าใจง่ายยิ่งกว่าตอนไปเลือกไปเดินเลือกเองอีกนะ เพราะว่าตอนที่ไปเดินเลือกเองอะค่ะ จะเปิดไปเปิดมาพลิกไปพลิกมาอ่านแล้วอ่านอีกนะคะ จะเอาดีไหมนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราสั่งออนไลน์เนาะ เราก็จะดู โปรโมชั่น ดู pre-order ดูว่าเขาแถมอะไรบ้างนะคะ สุดท้ายก็คือโดนตกง่ายดายยิ่งกว่าไปเดินเลือกอีกนะคะ <laughs> เล่มนี้ก็เช่นกันนะคะ สำนักพิมพ์ Being นะคะ เขาก็โปรโมทมาอย่างดีนะคะ ว่าแบบเป็นหนังสือที่ทุกคนที่ค้นหาชีวิตเนี่ยน่าจะต้องแบบมีไว้สักเล่มนึงนะคะ หรือว่าใครที่กำลังหลงทางนะคะ ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตไปทางไหนก็ควรที่จะอ่าน แล้วก็ที่สำคัญไม่หนาเลยด้วย อิงก็เลยคิดว่าอ่ะจะต้องโดนแล้วนะคะ ณ จุดๆนี้ค่ะ สำหรับภาพรวมนะคะของ The Why Cafe เล่มนี้นะคะ คือตอนแรกนะคะ จริงๆแล้วอิงเข้าใจว่าเป็นหนังสือนิยายแนวสร้างแรงบันดาลใจ หรือว่าอาจจะค่อนไปทางแบบว่าเอ่ออ่านแล้วอบอุ่นหัวใจนะคะอ๋ออาจจะคล้ายๆวรรณกรรมเยาวชนนะ แต่ว่าจริงๆอ่ะไม่ใช่เลยค่ะ คือเปิดตัวมาเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าอะไร Grand Opening มาเนี่ยหนังสือเนี่ยทำท่าว่าจะเล่าเหมือนกับตัวเองอ่ะเป็นนิยายนะคะ แต่ก็เหมือนจะมีความแบบผสมกับเป็นเรื่องจริงอยู่ด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหนังสือมันค่อนข้างออกไปทางแนว how to การใช้ชีวิตนะคะ แต่ว่าหลอกเรานะคะมาในคราบของนิยายนั่นเองค่ะ คือส่วนตัวอิงเนี่ยจริงๆแล้วอิงเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือแนว how to เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เล่มนี้เนี่ยมีการพูดถึงเรื่องราวแนวคิดชีวิต การสร้างพลังบวก แล้วก็การกระตุ้นให้ลงมือทำเยอะๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่อิงบอกน่าจะเหมาะกับคนที่กำลังหลงทาง หรือว่ากำลังหาเส้นทางหลักของตัวเอง อยากจะหาให้เจอนะคะ แต่ว่าสำหรับอิงเนี่ยด้วยความที่อิงไม่เชิงไม่เชิงนะคะ ที่จะชอบอ่านแนว how to เท่าไหร่นะคะ ชอบแบบบุกตะลุยไปเองมากกว่านะคะ เพราะคิดว่าหนังสือ how to เนี่ยเป็นหนังสือที่ค่อนข้างสำเร็จรูป แล้วก็อาจจะใช้ไม่ได้กับทุกคน อันนี้ในความคิดของอิงนะคะ คือสำหรับอิงเนี่ยอิงอ่านไปกลางๆเล่มเนาะก็เริ่มค้นพบว่าหนังสือมีความคล้ายกับแนวเอ่อ Rich Dad Poor Dad นะคะ Eat That Frog หรือว่า Who Moved My Cheese เยอะมากๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเป็นการแนะนำเกี่ยวกับการใช้ชีวิตหรือว่าการหยุดคิดนะคะแล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองนะคะว่าเออเราเกิดมาทำไมเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรแล้วว่าเราจะตายวันไหนแบบนี้ค่ะคือตั้งคำถามที่เป็นแกนหลักใหญ่ๆของการใช้ชีวิตใช่ไหมคะทีเนี้ยสำหรับบางคนที่ใช้ชีวิตมาตลอดนะคะแล้วอาจจะไม่เคยได้ฉุกคิดกับคำถามเหล่านี้เนี่ยการอ่าน The Why Cafe เนี่ยอาจจะเป็นคำตอบที่ทำให้คุณเนี่ยปิดหนังสือแล้วก็กลับมานั่งคิดกับตัวเองจริงๆจังๆนะคะว่าตามคำตอบที่หนังสือถามมาเลยค่ะว่าเออคุณใช้ชีวิตไปเพื่ออะไรคุณจะทำงานไปทำไมหรือว่าคุณคิดว่าคุณจะตายวันไหนแล้วคุณจะตายยังไงถ้าเกิดว่าแบบเรามีความคิดว่า เราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ใช่ไหมคะแต่ว่า เราคิดว่าเราไม่อยากจะตายไปอย่างที่แบบใช้ชีวิตไม่มีประโยชน์อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเราไม่อยากจะตายไปในแบบที่ทำงานหนักอย่างเดียวเราไม่ได้เจอโลกกว้างไม่ได้ใช้ชีวิตกับครอบครัวหรือว่าแบบไม่ได้ทำอะไรสนุกสนานตื่นเต้นให้กับชีวิตนี้เลยนะคะทั้งๆที่เราก็เกิดมาหนึ่งชีวิตแล้วเนาะ The Why Cafe เนี่ยจะค่อนข้างชี้นำคำถามนะคะให้คุณผู้อ่านเนี่ยได้แบบ follow ตามไปในแนวนี้มากๆนะคะ เรื่องราวอะค่ะก็คือเล่าว่าชายหนุ่มคนหนึ่งที่ทำงานค่อนข้างหนักนะคะที่ว่าชื่อจอเนี่ยนะคะซึ่งก็ไม่รู้ว่าเทียบเคียงกับชื่อของ คนเขียนมาเลยจริงๆหรือเปล่านะคะก็คือเล่าว่าจอเนี่ยค่ะขับรถไปนะคะแล้วก็สุดท้ายเขาก็เลือกเส้นทางที่ทำให้เขาดูค่อนข้างจะหลงทางนะคะแล้วก็ไปเจอคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งนะคะซึ่งก็ชื่อว่า The Why Cafe เนี่ยแหละค่ะคาเฟ่สำหรับคนหลงทางพอเขาเข้าไปนะคะก็ได้ทำการสั่งอาหารนะคะเพราะว่าเขาหิวโซมากแล้วก็มีบริกรสาวนะคะเข้ามา ทำความรู้จักแล้วก็แนะนำเมนูให้ซึ่งในเมนูนะคะก็จะมีคำถามเหล่านี้อยู่ด้วยนะคะแล้วก็เขาก็จะได้รับการพูดคุยจากบริกรแล้วก็จากเชฟซึ่งก็เป็นเจ้าของร้านด้วยนะคะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ชีวิตก็คือตอบคำถามอย่างที่อิงถามไปตั้งแต่แรกนี่แหละค่ะว่าเออทำงานไปยังไงอ่าทำงานไปเพื่ออะไรใช่ไหมคะใช้ชีวิตอย่างไรอ่าคุณจะตายยังไงอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งจอเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวแทนของคนที่ไม่เคยฉุกคิดมาก่อน ก็เลยมีความเอ๊ะเยอะมากนะคะว่าเออจริงๆแล้วเราค้นพบว่าเราใช้ชีวิตมาเนี่ย ครึ่งทางแล้วตั้งใจทำงานหาเงิน งานค่อนข้างหนักไม่ค่อยได้หยุดไม่ค่อยได้พักผ่อนแต่จริงๆแล้วปลายทางที่เราต้องการอ่ะมันคือเงินเยอะๆจริงๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะก็ทำให้ฉุกคิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ชอบอ่านหนังสือแนวค้นหาตัวเองหรือว่าหาคำตอบหาแก่นให้ชีวิตนะคะอิงคิดว่าน่าจะชอบเล่มนี้แล้วก็น่าจะช่วยให้หยุดคิดได้ดีช่วยให้เราเนี่ยกลับไปประมวลความคิดของตัวเองแล้วก็น่าจะช่วยให้เราค้นพบตัวเองได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะจริงๆก็มีความคล้ายเวลาที่เราฟังบรรยาย TED Talk อยู่มากเลยนะคะแต่ว่ามาในรูปแบบของหนังสือแล้วก็เล่าเป็นแบบแนว ค่อนข้างหลอกเราว่าเป็นนิยายประมาณหนึ่งเลยนะ ค่ะ แล้วก็สำหรับเล่มนี้นะคะถ้าเป็นส่วนตัวอิงเองนะคะ ถ้าอิงเกิดบังเอิญว่าได้เปิดอ่านดูก่อนจากงานหนังสือเนี่ยอิงอาจจะไม่ซื้อมาก็ได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าด้วยความเป็นทาสการตลาดเนาะดูจากโปรโมชั่นดูจากของแถมต่างๆ อิงก็เลยซื้อมาแล้วก็เป็นหนังสือที่ติด best seller ก็จริงนะ แต่ว่าเป็นแนวที่ถ้าอิงได้เปิดอ่านดูก่อนแล้วอิงรู้สึกว่ามันค่อนไปทาง how to อิงอาจจะไม่หยิบมาอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้น แต่ว่าถ้าใครที่ชอบแนวนี้ หรือว่าถ้าใครที่ชอบอ่านหนังสือแนว Into the Magic Shop อะไรแบบนี้ค่ะ ก็น่าจะคล้ายๆกันน่าจะชอบ เพราะฉะนั้นนะคะก็เลยคิดว่าการชอบหรือไม่ชอบหนังสือเนี่ยเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลแต่สำหรับอิงนะ ถ้าถามว่าอิงชอบเนื้อหาแนว how to ไหมโอเคอาจจะไม่แต่ว่าชอบไอเดียไหมก็ชอบนะคะไอเดียเรื่อง The Why Cafe เป็นเรื่องที่แบบเหมือนคาเฟ่ลึกลับแห่งหนึ่งที่คนเรานะคะจะหาเจอได้ก็ต้องหลงทางเท่านั้นอะไรแบบนี้อ่ะรู้สึกว่าชอบกิมมิคนี้มากๆอะค่ะแล้วก็สำหรับ quote นะคะของหนังสือเล่มนี้ The Why Cafe นะคะ เป็น quote ที่อิงก็รู้สึกว่า เป็นแก่นการใช้ชีวิตที่อิงก็อยากจะใช้แบบนั้น แล้วอิงก็รู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้ทั้งหมดทั้งมวลน่ะก็น่าจะอยากสอนแล้วหรือว่าให้ข้อคิดนะคะกับ quote นี้เช่นกันนะคะ กับประโยคที่จอห์นนะคะได้พยายามที่จะคุยกับเชฟของเขาตอนที่เขาแบบตอบคำถามที่เชฟพยายามยิงคำถามมานะคะ ว่าเขามีชีวิตไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยประโยคนี้นะคะ จอห์นได้ตอบว่าอย่างนี้ค่ะหากมีอะไรที่ผมนึกเสียใจเกี่ยวกับการลงมือเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆในชีวิตแล้วแล้วก็คงมีแค่เสียดายว่าผมไม่ได้ทำมันเร็วกว่านี้ อืมก็อาจจะคล้ายๆพวกเราทุกคนใช่ไหมคะที่ใช้ชีวิตอยู่เนาะแล้วก็พอถึงวันนึงอะค่ะเราก็ได้ประสบกับคำว่าโอ๊ยรู้งี้ใช่ไหมรู้งี้ทำมันนานแล้วรู้งี้เราไปทางนั้นดีกว่ารู้งี้ตอนนั้นทำแบบนั้นดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคือหนังสือเล่มนี้อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าควรที่จะ นำพาตัวเองนะคะไปสู่จุดหมายหรือว่าเป้าหมายที่เราต้องการเนี่ยด้วยเวลาอันรวดเร็วซึ่งเส้นทางที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้หนังสืออาจจะทำให้เราฉุกคิดว่าเส้นทางที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้มันนำพาเราไปสู่จุดหมายที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่านะคะและถ้าเกิดว่าคำตอบที่ออกมาคือไม่แล้วเราจะทำยังไงเราจะยังใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปไหมหรือว่าเราจะพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงทำเป้าหมายของเราเนี่ยให้มันเข้ามาใกล้ตัวได้เร็วมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะหนังสือเล่มนี้ก็จะ ให้ข้อคิดให้แนวคิดแนวนี้นะคะซึ่งอิงคิดว่าสำหรับคนที่อาจจะต้องการกำลังใจในการใช้ชีวิตหรือว่าต้องการ direction เนี่ยน่าจะชอบมากเลยทีเดียวนะคะกับเล่มนี้นะคะ The Why Cafe ค่ะคาเฟ่สำหรับคนหลงทางนะคะงานจากจอห์น สเตรเลกี้ค่ะเป็นงานจากสำนักพิมพ์ Being ค่ะ ช่วงนี้นะคะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ยังไม่ได้ดีขึ้นมากเนาะใครที่รอคอยงานหนังสืออิงคิดว่าก็น่าจะถูกจัดเป็นงานหนังสือออนไลน์เหมือนเดิมนะคะก็จริงๆอิงคิดถึงบรรยากาศการไปเดินกรีดกรายเลือกหนังสือมากนะคะแต่ว่าด้วยสถานการณ์เนาะก็ต้องยอมรับว่าเราคงจะต้องสั่งออนไลน์ไปอีกสักพักนึงเลยนะคะยังไงนะคะถ้าอิงมีหนังสือใหม่ๆนะคะหรือว่ามีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับหนังสือนะคะก็จะอัปเดตจะเล่าให้ฟังผ่านพอดแคสต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ หวังว่าพอดแคสต์นี้จะมีประโยชน์กับคุณนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ที่พอดแคสต์หน้านะคะ ฝากติดตามที่นี่ Better Story Podcast ได้ทุกช่องทางนะคะ เข้ามาพูดคุยกับอิงได้ที่ Facebook แล้วก็ Twitter ของ Better Story Podcast ค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้อิงไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ